ครับหมอลำพาไปเพลิน Channel นะครับ น้องยูกิ สาวน้อยร้อยล้านคนต่อไปของเมืองไทยนะครับ ไม่ใกล้ไม่ไกลแน่นอนนะ วันนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ มุมมองของ อ่าบรรดาเหล่าแม่แม่พี่ๆนะครับ ที่เขาคิดเห็นกัน อันนี้พูดในมุมมองของแอดละกันนะครับ มุมมองของแอดเนี่ยคือเราเนี่ยมองของการทำงานแบบมืออาชีพนะครับ น้องยูกิเนี่ยลอยตัวมุ่งมั่น แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมา ถือว่าดีมากๆสู่สายตาทุกคนนะครับ ตอนนี้ต้องยกให้เธอนะ ยกให้กับนางเลยนะครับยูกิเพ็ญผกา จะมีหลายคนศิลปินเนี่ยที่มุ่งมั่นแล้วก็นำผลงานออกมาสร้างสรรค์ได้อย่างดีมากๆ เราจะไม่เอาน้องไปเปรียบเทียบกับใคร เพราะว่านี่เราพูดถึงยูกิเพ็ญผกา ยูกิไหทองคำผู้นำความม่วน ผู้นำแฟชั่น และก็เสียงลือเสียงเล่าขานต่างๆในที่บอกกันว่าถ้าไม่เป๊ะยูกิไม่เอาขึ้นโชว์บนเวทีแน่นอน เอาเป็นว่าเรื่องรูปร่างหน้าตาน้องเป๊ะอยู่แล้วนะครับ แต่จะให้เป๊ะก็คือเรื่องของเสียงร้องแล้วก็ความม่วน ที่ล่ำลือกันเป็นเสียงเล่าขานแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวกันว่าเธอเป๊ะจริงๆ ทั้งเรื่องร้องเพลงและหน้าตาและรูปร่างนะครับ น่าจะเป็นจริงนะ เพราะเราได้เห็นในวันที่ว่างๆจากคอนเสิร์ต น้องไม่ใช่สายเปย์น้องชอบช้อปปิ้งครับ น้องไม่ใช่ชอบช้อปปิ้งแบบกินฮารูฮารา กินแบบหรูหราอวดใครอะไรอย่างนี้นะ แต่น้องเอาเวลาว่างมาฝึกฝนตัวเอง เรียกได้ว่าน้องมีเงินเยอะมากมายมหาศาล แต่น้องไม่ใช่แบบสายที่จะช็อปกินหรูอวดใคร อ่า เวลาว่างน้องทำอะไรอะน้องยูกิก็มาฝึกฝนตัวเองเพื่อความเป๊ะปังอลังกับทุกสคริปต์ที่น้องจัด เพื่อขึ้นโชว์บนเวที ไม่ให้แฟนคลับทุกคนที่มารอน้องเนี่ยเสียกำลังใจและเสียความรู้สึก น้องไม่มีคำว่ามาเล่นๆแล้วผ่านไปวันๆไม่มีคำว่าร้องเล่นๆร้องสบายๆชิลๆแต่น้องตั้งใจและร้องจัดเต็มทุกงาน จ้างร้อยเล่นล้านอะไรประมาณนี้สำหรับยูกิทุกเพลงทุกโชว์บนเวทีต้องเป๊ะทั้งคีย์เพลงทั้งเสียงร้องต้องเข้ากัน ต้องไปด้วยกันได้ดีนะครับ ไม่ใช่เฉพาะนักร้องอย่างเดียว ดนตรีก็ต้องไปในทิศทางเดียวกันทุกคนตั้งใจ เพราะนี่คือวงยูกิแบนด์ครับ น้องยูกิคือศิลปินที่มีวงเป็นของตัวเอง และเจ้าตัวก็คือบอสตัวน้อยนะครับ หรือบอสหญิงของวงยูกิแบนด์ ไม่ใช่ดนตรีไปทางนักร้องไปทางนะครับ แต่ทุกอย่างคือไปด้วยกันได้ดีมากๆ ไปในทิศทางเดียวกัน นี่คือคำว่าใส่ใจกับงานที่ทำเพื่อความสุข เพื่อสร้างความสุขให้กับผู้ชมด้านหน้าเวทีได้อย่างดีมากๆ มีอยู่จริงครับ น้องทำงานแบบ professional ที่ไม่ต้องมองเรื่องของอายุนะ เราตัดเรื่องอายุออกไป เราจะเห็นจากความสามารถของน้องมองไปที่การเต็มที่กับงานทุกครั้งที่น้องทำเนี่ย นี่คือสิ่งการันตีเลยว่ายูกิเพ็ญผกาเนี่ย ทำออกมาแล้วถ้าไม่เป๊ะปังน้องจะไม่ทำเด็ดขาด น้องจะไม่เอาขึ้นโชว์เด็ดขาด นี่เขาเรียกว่าใส่ใจและทำงานอย่างเป็นมืออาชีพแบบ professional ที่เขาทำกันนะครับ น้องมีความมั่นใจ มี energy มีพลังงาน มีการส่งพลังให้กับแฟนคลับ มันจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมหลายๆคนถึงชอบเอาน้องเนี่ย ไปเปรียบเทียบกับศิลปินรุ่นใหญ่ เพราะว่าน้องมีดีให้คนได้เอาไปเปรียบเทียบ จริงไหม อย่างน้องยูกิเนี่ยถูกไปเปรียบเทียบกับลำไยไหทองคำอ้าวเก่งปะทะเก่งกันสินะครับทำไมถึงต้องเอายูกิไปเปรียบเทียบกับลำไย เพราะว่าลำไยเขาเก่งเขาอยู่มาก่อนเขาอยู่มานาน แต่ความเป็นจริง ศิลปินทั้งสองนะครับไม่ว่าจะเป็นยูกิหรือลำไยเนี่ยเขาเป็นพี่น้องที่รักกันมากๆครับ แต่แฟนคลับบางกลุ่มเนี่ยเอาไปเปรียบกันเอง เพราะเห็นความเก่งของยูกิ นะ แต่ความเก่งของยูกิเนี่ย ไปเปรียบบางคนก็ไปเปรียบในทางที่ไม่ดี ไปเปรียบเทียบอ่าว่าลำไยเก่งกว่ายูกิ อ่าไม่ดีเท่าลำไยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือเด็ก เด็กน้อยนะความคิดเด็กน้อยนะครับคิดกันไปเองนะ ถ้าเก่งจริงไม่เก่งจริง คงไม่ได้รับฉายาสาวน้อยมหัศจรรย์ที่ปรากฏกายที่ไหนที่นั่นมันระเบิดเถิดเทิงทุกเวทีก็ว่าได้เลยนะ และสร้างประสบการณ์และปรากฏการณ์ที่ผู้ชมแห่ล้นกันมาหน้าเวทีต่างๆนะครับ เพียงเพราะอยากมาฟังเสียงร้องเพลงจากน้องแบบใกล้ๆ แล้วก็สัมผัสตัวจริงแบบติดขอบเวทีเลย เพราะนักร้องคนนี้มีดีให้คนชื่นชมเก่งรอบด้านได้ทุกแนว อ่าแล้วแต่คุณจะขอมานะ จัดเต็มได้หมดขอเพลงอะไรน้องร้องให้ได้หมดถ้าสดชื่นเด้อนะครับยูกิไหทองคำนี่ก็คือสาวน้อยร้อยล้านคนต่อไปของเมืองไทยนะครับ ได้แรงบันดาลใจตรงนี้นะครับ มาจากพี่ตังนะ พี่ตังเขาเป็น เอฟ ซี น้องยูกินะครับ ยังไงแอดดิวก็มาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งละกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี น้องยูกิถ้าใครชอบในการวิเคราะห์ของแอดดิวนะครับ สามารถกดหนึ่งและพิมพ์หนึ่งได้เลยนะครับ แรงดีไม่มีตกจริงๆครับ และน้องยูกิก็หมั่นฝึกฝนตัวเองในทุกๆวันทุกที่ทุกเวลาครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ